ท่านผู้ชมคะ โครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมสร้างแกนนำขับเคลื่อนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดผู้นำการพัฒนาหรือว่า Change Leader ที่มีอยู่ในชุมชนนะคะ และนำการพัฒนาให้สอดคล้องกับบริบทของชุมชน นำไปสู่สิ่งที่ชุมชนต้องการค่ะ ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะคะ คือรุ่นที่สี่
ทฤษฎี ขอเชิญชวนประชาชนชาวไทย น้อมนำปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ใครมีที่นาที่สวนที่ไร ใครมีที่นาที่สวนที่ไรปรับแปลงที่ดินเสียใหม่ด้วยโคกน้องนาโมเดล พัฒนา
หลักสูตร สี่ คืน ห้า วัน เป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจ หลักกสิกรรมธรรมชาติ และฝึกปฏิบัติฐานเรียนรู้ สิบ ฐาน ให้เข้าถึงการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพิ่มพูนความรู้ที่เป็นเงื่อนไขสำคัญ ในการพัฒนาคนสู่ความพอประมาณ ความมีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน และกำกับการใช้ด้วยเงื่อนไขความรู้และคุณธรรม อันเป็นแก่นของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
คนป่าสังคมอยู่สุข
สอดแทรกการพัฒนาความคิด จิตใจ ความเป็นไทย โดยการสร้างวินัย สร้างความตระหนัก ในสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ การเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเรียนรู้ผ่านการกระทำ และร่วมมือกันระหว่างผู้เรียน สร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง โดยมีครูพาทำเสนอแนะเพิ่มเติม การฝึกปฏิบัติจิตอาสาพัฒนาเอามือสามัคคี พัฒนาพื้นที่ตามหลักทฤษฎีใหม่ หรือการลงแขก ตามประเพณีดั้งเดิมของคนไทย ถูกนำมาเป็นกลวิธีในการขับเคลื่อน เพื่อประสานความสามัคคีเชื่อมโยงเครือข่ายต่างๆเข้าไว้ด้วยกัน และขณะเดียวกัน ก็เป็นเครื่องมือในการขยายเครือข่ายที่มีประสิทธิภาพ และเป็นกิจกรรมการออกแบบพื้นที่เกษตรทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาพอชอ การออกแบบโคกหนองนาโมเดล เป็นการสร้างแรงจูงใจว่าเราจะใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์สูงสุด ซึ่งเป็นไปตามบริบทของพื้นที่ของแต่ละคน ในการออกแบบพื้นที่ตามหลักภูมิสังคม ซึ่งมีตัวแปรสำคัญอยู่ ห้า ประการได้แก่ ดิน น้ำ ลม ไฟ และคน
ทางทิศเหนือสูงใช่ไหมจากที่บอกน้ำลากมาจากทางทิศเหนือใช่ไหม
ทิศ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับ สูงหน่อย
สูงฝั่งนี้นะ
แล้วลาดมา
ลากมาอย่างนี้แล้วในแบบสามมิติเรามันไม่เห็นสูง
อ๋อถ้าสูงนี้ครับผมยกไม่ได้
นะเดี๋ยวเดี๋ยว
สูงนะ สูงแล้ว
เอามาแล้วโว้ย เอามาแล้วโว้ย มาแต่ของเขาของเราก็หายหน้าตลา ใครมีมะกรูดแลกมะดันใครมีบักทันแลกบักตั้งใครมีไม้ป้องแลกกัญชาตลา โอ้ย เจ้าอยากมักผู้ใดจะมักจะมาขอผู้ใดนี่มักผู้ใดมักวันท้องหรือมักวันท่า
ไอ้เบ้าเนี่ยมาวันท้องนี่ล่ะ
คันมาในหมู่บ้านนี่คันนาบ่ขาวเฮาบ่ให้เข้าหมู่บ้านเด้อ ฮึบฮึบโอ้ยมีแต่เทียน เอาแสดงสิกินเทียนบ่
Team Building หรือกิจกรรมหาอยู่หากิน เป็นกิจกรรมที่ให้ผู้เข้าฝึกอบรม ได้รู้จักพึ่งตนเอง ความสามารถในการดำรงตนอยู่ได้อย่างอิสระ มั่นคง สมบูรณ์ ซึ่งการพึ่งตนเองได้นั้น มีทั้งในระดับบุคคลและชุมชน การพึ่งตนเองต้องสามารถผันเปลี่ยนไปตามเวลาได้ การดำรงชีวิตในภาวะวิกฤต การประสบภัยพิบัติ การดำรงชีวิตในสถานการณ์ที่ไม่ปกติสถานการณ์ที่ก่อให้เกิดความเสียหายที่มีความรุนแรงต่อชีวิต และทรัพย์สินของบุคคลในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง สามารถดำเนินชีวิตควบคู่ไปกับสถานการณ์ต่างๆได้
ประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่สู่โคกน้องนาโมเดล
โดยผู้ผ่านการฝึกอบรมจะต้องนำความรู้ความเข้าใจที่ได้รับจากการฝึกอบรมไปลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง โดยปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับภูมิสังคมตามเป้าประสงค์สามารถเป็นครูพาธรรม ขยายผลการเรียนรู้ รวมเอามือสามัคคีเครือข่ายในพื้นที่เป้าหมาย ได้อย่างเป็นรูปธรรมต่อไป
ครับผมจักได้เข้าอบรมแกนนำหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้เข้าใจเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มากขึ้นและมั่นใจที่ว่าจะนำไปปฏิบัติงานจริง ในพื้นที่ร่วมกับชุมชนอย่างมั่นใจครับ
พัฒนาคุณภาพชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจ
เคยฝันที่จะทำตอนที่ พ่อยังอยู่ เราไม่ได้ทำ แล้วพอดี มีโครงการจากทางพัฒนาชุมชน มีพัฒนาชุมชนเขาไปติดต่อ เราก็ตอบตกลงทันที ใฝ่ฝันที่จะ สานต่อ คำสอนของพ่อ มานานแล้ว
สังคมอยู่สุขสบาย พี่น้องคมป่าสังคมอยู่สุข
อยากจะขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ ที่นำโครงการดีๆมาสู่การปฏิบัติ เพื่อให้พี่น้องประชาชนสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับโครงการทหารพันธุ์ดีนะคะ ก็อยากจะบอกว่าทำต่อไปเถอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นโครงการที่ดีมากๆ อีกอย่างโครงการนี้คือมันช่วยให้ประชาชนนะพี่น้องประชาชนชาวไทยเนี่ยสามารถพึ่งพาตนเองได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งระบบทุนนิยมเหมือนอย่างที่เป็นทุกวันนี้ และที่นี่ก็คือความรู้ว่าเราจะได้หลายอย่างมาก นอกจากจะสอนเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเป็นศาสตร์ของพระราชาแล้วเนี่ย ครูฝึกยังแนะนำ วิธีการทำวิธีการปฏิบัติ หรือบางอย่างที่เราไม่มีเราไม่สามารถหาได้ สามารถใช้อะไรทดแทนได้ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
ได้นำพาเมืองไทยเรายั่งยืน
อยากจะบอกวิทยากรว่าประทับใจมากค่ะ ตั้งแต่เข้ามาร่วมโครงการตั้งแต่เปิดโครงการนะคะ ดิฉันประทับใจมาก ตั้งแต่การกินการอยู่นะคะ การรับประทานอาหารการนอนต่างๆ ที่ประทับใจมากที่สุดคือได้รับความรู้จากการประกอบอาชีพจากฐานต่างๆ การรับรู้ในเรื่อง ที่เราไม่เคยรู้ก็สามารถรู้นะคะ แล้วก็สามารถไปถ่ายทอดให้กับ คนในชุมชนของเราได้ด้วยนะคะ แล้วก็เห็นวิทยากรทุกท่านทุ่มเททุกทุกท่านนะคะ ก็ขอให้สู้ๆนะคะ
ไทยประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่สู่โคกน้องนาโมเดล
คือฐานคนรักน้ำเพราะน้ำเป็นสิ่งจำเป็นที่ใช้ในชีวิตประจำวันของเราคือมีน้ำกินน้ำใช้น้ำเพื่อการเกษตรคนเราจะขาดน้ำไม่ได้ เพราะน้ำคือชีวิต
ความประทับใจความภาคภูมิใจและความสำเร็จของโครงการนี้ กรมการพัฒนาชุมชนขอขอบคุณ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ หัวหน้าส่วนราชการ โครงการทหารพันธุ์ดี มูลนิธิรักป่าสัก ค่ายพ่อขุนผาเมืองกองพลทหารม้าที่หนึ่ง แม่ครัว และทุกๆคนนะคะที่มีส่วนในการทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จและลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ ท่านผู้ชมคะที่สำคัญและถือเป็นกลไกการขับเคลื่อนที่ยอดเยี่ยมเลย คือบุคคลเหล่านี้ค่ะ เป็นต้นว่าเทพเพียมลัง ประธานมูลนิธิรักป่าสัก ไพรัตตะใบ ที่ปรึกษาโครงการทหารพันดี ค่ายพ่อขุนผาเมือง กองพลทหารม้าที่หนึ่ง วิทยากรฐานทั้งสิบฐาน ครูพาธรรม วิทยากรการเอามือสามัคคี วิทยากรกิจกรรมหาอยู่หากิน และสุดท้ายจริงๆนะคะ คนที่ทำให้โครงการนี้บรรลุวัตถุประสงค์ ต้องคนนี้เลยค่ะ นางสาวมนทิราเข็มทอง พัฒนาการจังหวัดเพชรบูรณ์ แอมอินเตอร์และรายการคนเล่าขานจะตามไปเล่าขานความสำเร็จโคกหนองนาพอชอในพื้นที่ของทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดติดตามรายการคนเล่าขานของเราผ่านช่อง YouTube คนเล่าขาน และ Facebook Page คนเล่าขานของเราด้วยนะคะ วันนี้แอมอินเตอร์และรายการคนเล่าขานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ